ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ปลาเก๋าร่างทองนี่ ร่างทองยังไงปลาเก๋านี่มาเป็นทั้งชิ้นแต่เราจะไปฉลับซะหน่อยเพื่อที่จะได้รับประทานง่ายมีดที่เราจะเลือกใช้ในการที่เราจะมาหั่นแร่ปลาเก๋าของเราเป็นมีดตรานกเพนกวิน Large Meat Knife Wood สิบ นิ้วรุ่นแพ็คดิงตัน เป็นใบมีดสแตนเลส high carbon ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส จึงทำให้มีดของเขาเนี่ยมีความแข็งคมนานด้ามเป็น pakkawood เป็นไม้ผสมที่มีส่วนของเรซินใช้ความร้อนแรงดันสูงอัดผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้สีที่ออกมาเป็นธรรมชาติแข็งแรงทนทานมากสีด้ามจะไม่ซีดใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมดาถึงสิบเท่ามาเลย แล้วนำนี้แปะปลาของเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเห็นไหมยังคงรักษารูปร่างหน้าตาของปลา ไปเหยาะพริกไทยขาวง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง แบบนี้เลย แล้วทำการ ห่มผ้า ด้วยแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ นำแป้งวางไปตรงนี้ด้วยเพราะ ไปเลย ทีละชิ้นปึ๊บ ไปโรยกันตรงนี้เลย เสร็จปึ๊บ เอานี่มาลงตรงนี้ด้วยนี่ ปลาเรายังคงอยู่ในสภาพ ของความเป็นตัวปลาเก๋า แล้วจะร่างทองยังไง เดี๋ยวไปพร้อมๆกัน เทน้ำมันลงไป เพื่อจะไปทำการทอดปลา เปิดไฟ หอมหัวใหญ่เช่นกัน เราจะทำการชุบแป้ง แป้งกรอบเช่นกันไว้นี่ เราแค่ชุบแป้งเราไม่ได้ต้องการเอาแป้งมาเกาะเราเยอะมาก เอาแค่เกาะผิวผิวพอ อ่าปลาลงเลยปื้ม รึบนี่ นี่นะคะปลาเก๋าของเรา ไม่อมน้ำมันเลยก่อนที่จะขึ้นเร่งไฟ ไล่น้ำมันออก ให้แบบกรอบๆเลย นี่เลยเสร็จปั๊บ ขึ้นเลยมาพักไว้ก่อน หอมหัวใหญ่ของเรา ลงเลย หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ถ้าผัดดีๆนี่นะคะ มันจะหวานมาก ไข่แดง egg yolk ของไข่เค็ม salted egg ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแค่อยู่กับน้ำอย่างเดียว นี่เลย ไปรวนไป ตามด้วยกระเทียม ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยพริกชี้ฟ้า ต้นหอม ซอสปรุงรสแอนน้ำมันหอย ลดไฟลงหน่อย สิ่งที่สำคัญที่สุด หัวใจและจะทำให้สร้างสีสันสวยงาม น้ำมันพริกเผาไทยแม่ประนอมปรื้อ ไม่ต้องเยอะไม่ใส่สีไม่ใส่วัตถุกันเสียใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติวัตถุดิบจากธรรมชาติเลยนะจ๊ะ ว้าวดูดีหอมลงไปเลย เสร็จปั๊บที่สำคัญที่สุด เนื้อปลาที่เราได้ทอดไว้นำกลับมาคลุกเคล้าให้เขาออสโมซิส ดูดีมากมันก็จะได้รสชาติว้าวหอมมากอร่อยกลมกลมนัวมาก ปลาเก๋าร่าง ทอง มาแล้ว ทอดอย่างดี ร่างทอง โอ้เมนูนี้ขอข้าวสวยร้อนๆหน่อยสิ โอ้โหหอมมากปลาเก๋าร่างทองใช้น้ำมันพริกเผาไทยตราแม่ประนอมสร้างสีสันให้สวยเพราะเขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสนะคะเท่านั้นจริงๆแล้วมาดื่มกับชาชิซึโอกะ ของเราจ้ะอันนี้เย็นๆร้อนๆกรอบๆอร่อยเลิศค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด